สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับซ้อลูซี่สล็อตซิ่งซ้อตัวจริงเสียงจริงต้องซ้อลูซี่สล็อตซิ่งเท่านั้นนะคะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยเลยในทุกๆสัปดาห์นะคะ ซึ่งเราจะมาเล่นเกมในช่อง slotmybet นั่นเองนะ ซึ่งเป็นเว็บอีกเว็บหนึ่งที่เป็นเว็บสล็อตออนไลน์ที่น่าเล่นมากๆเลยนะคะ ซึ่งเกมที่ซ้อจะเล่นในวันนี้ก็คงหนีไม่พ้นค่าย พี เอส นั่นเองนะคะ ซึ่งเกมนี้ก็ชื่อว่าเกม Lucky Panda นั่นเองนะ ซึ่งซอจะลง bet เดิมพันไปที่ ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ซึ่งก็เป็นซอสล็อตทุนน้อยเหมือนเดิมเลยนะทุกคน เมื่อไหร่ที่ซอได้เงินรางวัลเยอะก็ค่อยเรียกว่ามาดามลูซี่ละกันนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยซอก็ลง bet ไปที่ ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะ ซึ่งเป็นการเปิดประเดิมเกมมาได้อย่างสวยงามมากๆเลยนะ เพราะเขาก็แตกกันไปแล้วแบบ สามร้อย กว่าบาทแล้วนะ ตอนนี้นะกับ bet เดิมพันที่ ห้าสิบ เท่านั้นนะทุกคน นี่มาอีก เจ็ดสิบห้า บาทละ อยากจะบอกหลายๆคนว่าเกมในค่าย พี เอส เนี่ยเขาแบบเป็นเกมที่ให้เราเลือกเล่นหลากหลายเกมมากๆเลยนะสำหรับค่ายนี้นะ ซึ่งก็ไปหาเล่นกันได้ในช่องสล็อตออนไลน์ชื่อว่าช่อง slotmybet นั่นเอง นี่ ได้ไปอีก สิบ บาทนะคะ ซึ่งก็มาลุ้นกับซ้อลูซี่นะคะ ว่าวันนี้เนี่ยซอจะได้เงินรางวัลไปที่เท่าไหร่นะคะ ซึ่งก็มาเล่นกันแบบคร่าวๆนะทุกคน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยซอก็จะมาเล่นเกมอื่นๆในค่ายนี้กันอีกเช่นเคยเลยนะคะ ซึ่งก็เดี๋ยวซอจะแปะลิงก์สำหรับช่องทางการเข้าเกมเอาไว้ให้ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมเลยนะ มา โอ้โห แตกไปเลย สองพันสามร้อย บาทนะคะ ได้สัญลักษณ์ Y บวกกับเจ้าแพนด้าของเรานะคะ เดี๋ยวซอเนี่ยจะแปะลิงก์สำหรับการเข้าเกมนี้ไว้ให้นะช่องทางการเข้านั่นเองนะ ก็ใครที่อยากเล่นก็เข้ามาที่คอมเมนต์ซ้อลูซี่นะ แล้วก็กดลิงก์เข้าไปกันได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยซ้อลูซี่จะมาเล่นเกมอะไรในค่าย พี เอส ก็อยากให้ฝากทุกคนเนี่ยติดตามเป็นกำลังใจให้กับซ้อลูซี่กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากซ้อลูซี่นั่นเองนะคะ ก็อย่างที่บอกกันทุกๆสัปดาห์เลยว่าเกมในค่าย พี เอส เนี่ยเขาแตกง่ายแตกจริงมากๆเลยนะ ซึ่งใครที่ได้เล่นแล้วเนี่ยรับรองว่าต้องติดอกติดใจเหมือนซ้อลูซี่อย่างแน่นอนเลยนะคะ แต่ก็เหมือนอย่างที่บอกทุกๆรอบค่ะ ก็ลงไปทีละน้อยๆนั่นเองนะ แล้วก็ค่อยเติม bet เดิมพันกันเข้าไปนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้นี่ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามซ้อลูซี่สล็อตซิ่งแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ